สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้แม่บ้านยุคทีจะพาเพื่อนๆมาทำต้มเล้งแซ่บค่ะ เราได้กระดูกเล้งมานะคะ ก่อนอื่นแล้วก็มาล้างทำความสะอาดแม่บ้านยุทีจะ ผสมน้ำส้มสายชูลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้กระดูกเล้งที่เราได้มานั้นล้างให้สะอาดขึ้นค่ะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเกลือแกงด้วยก็ได้นะคะ ล้าง สองสาม รอบเพื่อที่จะให้สะอาดมากที่สุดค่ะ กระดูกที่เราได้มาบางทีถ้าเราไปซื้อมาไม่สดมากเท่าไหร่เราก็มาล้างแบบนี้ค่ะ จะได้ ลดกลิ่นดับกลิ่นที่ไม่ค่อยดีนะคะ อันดับต่อไปเราก็มาตั้งหม้อเพื่อที่จะต้มกระดูกเล้งของเรานะคะ ใช้ไฟความร้อนปานกลางก่อนค่ะ ตอนแรกๆพอ หมูเริ่มสุกแล้วค่อยมาปรับไฟเป็นไฟเบา ปิดฝาหม้อเอาไว้แบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่จะทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มแซ่บสำหรับราดเล้งพริกสองอย่าง พริกขี้หนูสวนกับพริกชี้ฟ้า ผักชีฝรั่ง กระเทียม ผงชูรส น้ำตาลทรายขาว มะนาวค่ะ มะนาวสดๆ น้ำปลา นี่ก็มีแค่นี้ค่ะ วัตถุดิบ หาไม่ยาก ทำง่ายด้วย อันดับแรกเราก็มาหั่นมาสับพริกเอาไว้ก่อนค่ะ พริกถ้าเป็นพริกขี้หนูสวนทั้งหมดก็จะดีนะคะ พอดีแม่บ้านยกทีมีอยู่ในปริมาณที่ไม่เยอะก็เลยต้องใส่ผสมด้วยพริกชี้ฟ้าลงไปเพื่อที่จะให้สีสวยๆรวมไปด้วยค่ะ หั่นแล้วก็สับเป็นชิ้นที่ค่อนข้างละเอียด เอาตามที่ชอบนะคะ จะเป็นแบบบุบแบบทุบเอาก็ได้ แต่ที่บ้านชอบรสออกเผ็ดๆแซ่บๆก็จะทำแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็มาหั่นมาสับกระเทียมค่ะ ปกติแล้วต้มเล้งส่วนใหญ่แล้วที่เขาทำไม่ค่อยใส่กระเทียมนะคะ ที่บ้านลูกๆชอบแบบขอให้เป็นแบบคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหม น้ำจิ้มซีฟู้ดมีกระเทียมเราก็ใส่ไป ใส่ได้นะคะ เอาที่ชอบค่ะ หั่นแล้วก็สับเล็กๆแบบนี้ ให้ได้กลิ่นน้ำหอมที่บ้านชอบกินแล้วมีกระเทียมด้วย เด็กๆขอลูกๆขอก็ใส่ไปค่ะ พริกเทียมเตรียมใส่ชามผสมเอาไว้ก่อน ต่อไปก็ ล้างแล้วก็หั่นผักชีฝรั่งค่ะ จะหั่นฝอยหั่นเป็นแบบนิ้วหั่นขนาดไหนก็ได้เอาตามชอบนะคะ ไม่มีผิดการทำกับข้าว สามารถที่จะปรับได้ตามความเหมาะสม แล้วก็ให้ได้อันดับแรกคือความอร่อยค่ะ การทำน้ำจิ้มแซ่บอันดับแรกที่เราจะให้รสชาติที่ถึงรสถึงชาติก็คือความเปรี้ยว มะนาวเริ่มราคาถูกแล้วนะคะ หนึ่งถุงที่แม่บ้านยุทธี บอกถึงวัตถุดิบนั้นก็คือ ยี่สิบบาทค่ะ ราคาถูกมากน้ำเยอะด้วยค่ะ มะนาวจากที่ราคา ลูกละประมาณ เจ็ดบาทถึงสิบบาทตอนนี้ ลูกหนึ่งไม่ถึงหนึ่งบาทค่ะ ประมาณห้าสิบสตางค์ได้เยอะมากน้ำก็เยอะ เป็นมะนาวสดๆอย่างนี้ รสชาติจะดีกว่าใช้เป็นมะนาวขวดค่ะ ต่อไปเราก็ได้เครื่องปรุงที่ทำน้ำจิ้มแซ่บครบแล้วนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมแบบนี้ ปรุงรสชาติ เติมน้ำตาลทรายขาวลงไปประมาณครึ่งช้อนชา ผงชูรส หนึ่งส่วนสามช้อนชา เอาตามที่ชอบนะคะ คนไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ แม่บ้านจะเน้นจุดนี้หลายคนบอกใส่เยอะไม่เยอะ อันนั้นอยู่ที่ชอบค่ะ แล้วก็ความ เปรี้ยวที่ขาดไม่ได้ในการทำน้ำจิ้มแซ่บนะคะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งถ้วยเล็ก ถ้าใช้เป็นช้อนโต๊ะประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะ สัดส่วนของน้ำมะนาวกับ น้ำปลาจะเท่ากันนะคะ หนึ่งถ้วยเล็กคือประมาณห้าช้อนโต๊ะค่ะ พอใส่ทุกอย่างรวมไปแล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ ให้น้ำตาลทรายขาวแล้วก็ผงชูรสละลายดีค่ะ หลังจากที่ต้มเคี่ยวกระดูกเล้งนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็จะหลุดร่อนออกแบบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ ตักขึ้นมาใส่ถ้วยที่เราจะใช้เสิร์ฟใช้เอาไปทานค่ะ กระดูกเล้งเนี่ย ถ้าได้เป็นกระดูกที่แม่ค้าใจดีหน่อย เอาส่วนที่สวยๆให้เนี่ยก็จะได้ส่วนเนื้อเยอะค่ะ ได้เนื้อเยอะๆก็จะเวลาทานก็จะอร่อย ลูกๆนี่ชอบมาก ได้แล้วเราค่อยนำ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มแซ่บ ที่เราได้ทำเอาไว้ราดใส่ลงไปแล้วค่ะ ความแซ่บที่หลายๆคนชอบทานนะคะ เหนื่อยๆไม่เมื่อยจากการทำงานได้ซดน้ำแซ่บๆของต้มเล้งนี่คือที่สุดเลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็โรยด้วยผักชีฝรั่งแบบนี้ค่ะ ทำง่ายๆเสร็จแล้วนะคะ ต้มเล้ง ต้มกระดูกเล้งของเราวันนี้แซ่บๆตามสไตล์ของแม่บ้านยุคไอที ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะรับข้อมูลข่าวสารของช่อง และก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนำมาแบ่งปันกันในสไตล์ของงานแม่บ้านหลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามชม ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ